หนูว่ายังไม่ได้หรอกน้ำลึกเดี๋ยวพ่อจะจับคนเดียวเองหนูรออยู่ข้างบนกับแม่เด้อ
ได้เลย
น้องในเก็บมานาด้วย อยากจะเล่นน้ำแต่ว่าไม่ให้ลงเล่นนะครับเขาเรียกว่าปลาดุกเอ็นนะครับเนี่ย เนื้อก็จะเหนียวเหนียวหน่อยแต่ว่าอร่อยนะครับ
ไม่เล่น
ตรงนั้นแหละโอ้ปลาดุกใหญ่ครับ นี่ครับ
ไปป่าไหม
โอ้ปลาดุกใหญ่
อุ้ ย ตัวอะไร
ตัวใหญ่
เดี๋ยวดูบาโลอะไร มันมีพิษ
ปลามีพิษ
มันมีพิษมันจึงไม่ได้เดี๋ยวตายไม่หนูลอง
ปลานี้มีพิษหนูจับไม่ได้เนาะเดี๋ยวบาดเพาะใส่ถังไว้ดีๆเนาะ มาจับปลา ให้เดินก็ไม่เดินต้องให้อุ้ม bye bye กันเร็ว
บ๊ายบาย
bye bye เก็บ
บ๊ายบายบ๊ายบายเดฟ
bye สวัสดีครับผม
นะคะ สวัสดีครับผม
วันนี้ในเกฟจะมาจับปลา
วันนี้เดฟจะมาจับปลา
ที่นาของเกฟเอง
ที่นาของเดฟเองวันนี้ไม่ได้นาลุงอันนั้นได้มาเชนนะ
ปลาในสระเราเยอะเลยนะเกฟเนาะ
วันนี้หนู
เพราะไม่ได้จับนานแล้วเดี๋ยวพ่อจะมาจับปลาด้วยแหวันนี้เนาะหนูรออยู่ข้างบนนะลูกนะ
ไม่เอาหนูหรอกเตา
หนูลงยังไม่ได้ลูกน้ำลึกเดี๋ยวพ่อจะจับปลาให้หนูจับข้างบนเนอะ
น่ะ ไม่เอาหนูหรอกว่ายน้ำ
หนูว่ายไม่ได้ลูกหนูว่ายยังไม่ได้น้ำลึกเดี๋ยวจมน้ำ
มันไม่ดมน้ำหนูเอาล้างว่ายน้ำได้เห็นไหมหนูดม น้ำก็ไม่ได้เห็นไหม
หนูว่ายยังไม่ได้หรอกลูกเห็นไหมหนูว่ายยังไม่ได้หรอกน้ำลึกเดี๋ยวพ่อจะจับคนเดียวเองหนูรออยู่ข้างบนกับแม่เด้อ
ได้เลย
เดี๋ยวจะลองหว่านแหดูนะครับไม่ได้จับนาน อันนี้ก็สระที่นานะครับผมสระปลา
พ่อทำไมรถ พ่อ ทำไมรถเตี๋ยวมาเตี๋ยวตรงนี
รถ้เกี่ยวนาลุง อันนี้ก็สระที่นานี่แหละครับไม่ได้จับนานนะปลา
เราไม่ได้นาลุงอันนั้นได้นาเรา
นานๆมาทีก็จะมา เอาแหมาหว่านดูนะครับว่าจะมีปลาเยอะไหม เดี๋ยวลองหว่านแหดูก่อนเดี๋ยวพ่อจะหว่านแหดูหน่อย เดี๋ยวพ่อดูปลามันผุดก่อนลูก นะครับ จะหว่านแหให้ดู รวบแหนะครับผมเดี๋ยว นี่ผมจะหว่านแหให้ดูนะครับรวบแหก่อน วิธีหว่านแหก็ง่ายๆนะครับผม นี่ รวบแหให้มัน ได้พอเหมาะนะครับ แล้วก็ นี่ เกาะที่แขนที่ศอกเนี่ย แล้วก็แบ่งแหเท่าๆกันนะครับผม นี่แล้วก็ แบ่งให้เสมอกันนะครับจับสองข้างเนี่ยให้เสมอกัน มาดูหวานนะครับผม เอาหวานเลย เดี๋ยวผมจะลองลงไปงมแหดูนะครับผม ว่าจะติดปลาไหม เดี๋ยวแกะก่อน วางห่วงไว้ก่อนตรงนี้แหละ นี่ครับบรรยากาศนาก็อย่างนี้แหละร่มรื่น
มัน วิ่งมาแล้ว
ปกติน้ำก็จะใสเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าว เขาเปิดน้ำจากนาลงน้ำก็เลยขุ่นครับเพราะว่าเขากำลังเกี่ยวข้าวกัน เดี๋ยวผมจะลองลงไปดูว่าปลาเยอะไหมผมหว่านแหไว้แล้ว อ้าว
พี่เอิร์ธ
โอ้โหไม่ใช่ออกแล้วในปลาดิ
รถเดี๋ยวมาหมุนหมุนหมุน หมุนติ้วติ้วแบบนี้
ดูครับผม
ดูดิมันหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วพอดูดิมันจะหมุนติ้วติ้วแบบนี้
โอ้ ปลาหมอ
ดูมันหมุนติ้วติ้วทำไมรถเดี่ยวมาหมุน
ติดไหมติดไหมโอ้ติดปลาดุกติดปลาดุกติดปลาดุกครับผมนี่
ติ้วอย่างนี้เนี่ย แต่ทำไมรถเดี่ยวมาหมุนติ้วติ้ว
โอ้ ติดปลาดุกตัวหนึ่งครับนี่เห็นไหม ปลาหมอด้วย
เอาเลย
แกะปลาก่อน
เป็นรูไหน
ช่วงเนี้ยปลาหมอมันอร่อยนะครับเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงเกี่ยวข้าวเนี่ย
นี่นะ เป็นรูไหนหมุนเนี่ยไม่เห็นจะไม่เห็นเลย
เดี๋ยวไปย่างเด็กๆกิน
ไม่เห็น
ใส่นี่ถังไปกี่ตัว
จำพี่เอิร์ธดูไม่เห็นไม่เห็นเลยพี่เอิร์ธ
เดี๋ยวแกะแหแกะปลาออกก่อน
ตามหาเลยจะไม่เจอพี่เอิร์ธ
ง่าย
ลงมาพอดีหนูตามหาจะไม่เจอ
น้องในเกฟก็เล่นอยู่ข้างๆนะครับน้องในเกฟมานาด้วย อยากจะเล่นน้ำแต่ว่าไม่ให้ลงเล่นนะครับ <laughs> นะ เดี๋ยวแกะหญ้าก่อนจะได้หวานง่าย ปลาดุกนาแถวบ้านผมนี่พิษเยอะมากๆเลยนะครับนี่บาดนี่ปวดสุดยอดเลยนะครับผม วิธีจับก็ต้องจับให้เป็นนะครับถ้าจับไม่เป็นเนี่ย โดนแทงเข้าไปนี่ปวดสุดยอดเลยครับถึงจะเป็นตัวเล็กขนาดเนี้ย พิษนี่ร้ายมากเลย เอาไว้ย่างให้เด็กกินนะครับผม เขาเรียกว่าปลาดุกเอ็นนะครับเนี่ย เนื้อเขาจะเหนียวๆหน่อยแต่ว่าอร่อยนะครับ
นาวนาวนาววัน นามาวันนมวันนี้นั่นนะ
น้ำก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงมาหว่าน
มันนำ นามัน
ข้างในนี้
หาหนูเอามาให้แล้วโอลังนั้นต้อง ที่โอ๊ตนะ เอามาให้นะ
แล้วก็ จะวางไปตรงนู้นเลยครับผม
ไม่เล่น
มีไม้ครับ ตรงนั้นแหละเดี๋ยวเข้าไปดูตรงนี้ก่อน ไม่รู้ติดหรือเปล่าครับปลาดุก มีแต่ไม้เยอะนะครับ ดูนะครับผมปลาอะไรบ้าง โอ้ปลาดุกใหญ่ครับ นี่ครับ ปลาดุกสองตัว
ได้ปลาไหม
โอ้ปลาดุกใหญ่
อุ้ ย ตัวอะไร
ตัวใหญ่
เดี๋ยวดูปลาโลอะไร
ตัวใหญ่อย่าจับนะลูกเดี๋ยวปลาบาดมือเด้อ พ่อจับเอง นี่ครับปลาดุกนาตัวใหญ่ ครับผม
มันไม่ได้นาลงนั้นได้นาแล้ว
ใสงามเลย นี่ปลาดุกใหญ่เห็นไหมนี่นี่ โอ้ติดปลาดุกใหญ่เลยเดี๋ยวพ่อแกะให้ ปลาดุกใหญ่เลย เอาถังมาลูกเดี๋ยว พ่อจะต้อง
ปลามันมีพิษ
ปลามีพิษ
เห็นมันมีพิษดับปลาเหมือนกัน
ครับ
เห็นมันมีพิษมันจึงไม่ได้เดี๋ยวตาย อุ้ยปลา
ปลาดุกตัวใหญ่
ปลาเนี่ย ปลาดุกมันทำไมน้ำได้นายมันไม่เอาหนูตัวมันมีพิษหนูตัวปลามันมีพิษ
นี่ครับผมเห็นไหม
ตัวปลามันมีพิษ
ปลามีพิษ
ใช่ไหมหนูลอง
ปลานี้มีพิษหนูจับไม่ได้เนาะเดี๋ยวบาดเพาะใส่ถังไว้ดีๆเดี๋ยว ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน นี่ปลาช่อนตัวหนึ่ง นี่ปลาช่อน อู้ ปลาช่อนปลาช่อน นี่ครับ ปลาช่อนไซส์อ้วนเลยนะครับผมนี่ ฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเนี่ยปลาจะอ้วนๆนะครับผม นี่ครับปลาดุกอีกตัวหนึ่ง
หนูเอามาให้แล้ว
ไป
ล้างพี่โอนะ ล้าง
ปลาดุกนี่จับไม่ระวังนี่ บาดนี่ปวดสุดยอดเลยนะครับ
วันนี้เลี้ยง
สุดยอดเลยปลาดุกนานี่ เขามีพิษ
มา
รอปลาขึ้นครับ ให้มันขึ้นมาหายใจก่อนนะครับเราค่อยหว่านลงไป นู้นขึ้นไปตรงกลางเลย รอให้มันขึ้นหายใจก่อน ค่อยหว่าน ไป ขึ้นมาตรงนี้ เราไปงมดู ก็ ลองมาช่วยงม นี่ครับผม โอ้หลุด โอ้ไม่ได้แล้วหลุด ทำไมหลุดหวานแหก็พอได้กินนะครับผม นี่ ปลาดุกก็พอได้ทำกับข้าว นี่ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ กลับบ้านก่อน น้องในเกมก็จะกลับบ้านแล้ว มาจับปลา ให้เดินก็ไม่เดินต้องให้อุ้ม bye bye กันเร็ว
บ๊ายบาย
bye bye เกม
บ๊ายบายบ๊ายบายเดฟ
bye bye เกมกลับบ้านแล้ว
บ๊ายบายเดฟกลับบ้านแล้ว
นี่ครับน้องในเกมบอกกลับบ้านแล้วไป
ลูกนี้นะนาใหม่นะ
เย็นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย
ไปบ้านก่อนนะ